ของขวัญมาให้แม่นะครับเดี๋ยวจะให้แม่แกะ
ค่ะ
<laughs> แกะเป็นบ่แม่
แกะแบบไหนเนาะเนี่ยเนาะ
<laughs> สีกเลย มาลุ้นว่ามีอหย่างอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะ
ชอบสิคะ
<laughs> อ๋ออย่าฝ่ามากไว้หรอว่าเห็นอยู่ <laughs>
ไม่ชอบได้ยังไงคะของ
ได้บ่แกะเลยแม่ ฉีกเลย
อืม
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นลุ
ให้ทายว่าอีหยังให้แม่ทายก่อน
้น
อย่าเฝ้าอันนั่น ให้ทายก่อนว่าอีหยัง ทาย <laughs> เออจับเบิ่ง
มันจะเป็นอะไรล่ะคะ
อีหยังอ๋อ
แม่เดาไม่ถูกหรอกค่ะ
<laughs> เอาก็ต้องลองเดาสักอย่างลองเดาสักอย่างสองอย่าง
เป็นเสื้อผ้าเหรอ
เสื้อผ้าแล้วอีหยังอีกอีหยังอีก ให้เดาสองอย่าง
เสื้อผ้าแล้วก็ต้อง เป็นยาดีเหรอคะ
<laughs> เอาลองแกะเลยทีนี้
เป็นยาดีหรือเปล่าคะ
เป็นยาหรือเปล่า หรือว่าเสื้อผ้า
เป็นยาดีหรือเปล่าเพราะมีหลายคน
เป็นระเบิดหรือเปล่า
ระเบิดก็กู้ได้
<laughs> นี่มองแกะ
กู้เงินธนาคารยังกู้ได้เดี๋ยวนี้กู้ได้ทุกอย่าง
นี่ฉีกเลยแม่นี่โอ้ยจะว่าเสียดายกล้องมึง เอ้ยฉีกเลยว่าเป็นหยัง หนึ่งสองโอ้โห
โอ้โห
<laughs>
เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อกันหนาว
กันหนาวโอ
ช่วงนี้อากาศหนาวครับอยู่นี่หนาวบอ
้ โอ
ซื้อมาให้สองตัว
้ชอบมากค่ะชอบมากชอบมาก
<laughs> ให้พ่อกับแม่เขาละโต
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นคู่จิ้นพร้อมนี้เพราะว่าสีคือกัน
อืม
<laughs> ไหนพื้เบิง
ไซส์เดียวกันไซส์เดียวกันพ่อกับแม่ไซส์เดียวกัน
มากบอไหนเบิงดู แม่ลองเทียบ ใส่ได้บอเพราะว่าใส่บ่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่า
ใส่ได้ประมาณนี้แหละ
โอเคสวัสดีปีใหม่นะครับแม่
ใส่ได้เลย ครับขอบคุณมากครับปีใหม่แล้วขอให้ลูกร่ำรวยร่ำร
ครับสาธุ
วยสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เงินทองไหลมาเทมาเด้อทำอะไรก็ให้ได้ดังใจคิดเด้อลูกเด้อ
สาธุ ขอบคุณครับ